มี ขึ้นมาเป็นช่วงที่สองแล้วก็ถามตอบนะครับ วันนี้ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ ทำให้ตัวเลขยืนยันสะสม สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสาม รายนะครับ เป็นการหายป่วยไปแล้ว สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด รายแต่เป็นที่น่าเสียใจวันนี้ตัวเลขของการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ด คนนะครับทำให้ตัวเลขเสียชีวิตสะสม
คนเนาะ อันนี้ส่วนที่ผม
ของทั้งสามระลอกนี้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคน คิดเป็นเฉลี่ยก็คือ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการสรุปรายละเอียดที่เกิดขึ้นในการประชุมนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้ที่เสียชีวิตนี้เป็นการวิเคราะห์มาให้ดูนะครับ มีตัวเลขที่เข้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลณขณะนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย เป็นภาระหนักทีเดียวนะครับของเจ้าหน้าที่ทางด้านบุคลากรทางสาธารณสุขของพวกเราส่งแรงกายแรงใจนะครับให้กับพวกเขาด้วยถ้าเราช่วยอะไรเขาได้นะครับหลายๆที่ก็มีการส่งน้ำส่งข้าวอะไรต่างๆก็ขอขอกราบขอบพระคุณนะครับแทนบุคลากรทางการแพทย์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ในโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็โรงพยาบาลสนาม สามพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ มาเป็นระลอกนี้สีออกน้ำตาลเนี่ยนะครับ เป็นผู้ป่วยสะสมยืนยันเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ รายนะครับซึ่งก็เป็นการค้นหาเชิงรุก สี่พันแปดร้อย ห้าสิบสอง นะครับมาจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตรงนี้ตัวเลขอื่นๆก็คงคล้ายๆเดิมแต่มีประเด็นสำคัญซึ่งก็จะเป็นประเด็นที่จะขยายความหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลขวามือนะครับผู้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง สรุปตรงนี้ก็คือ ได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ประธานโทษครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหก มาประธานโทษ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ แหมพอตัวเลขสูงๆนี้ก็ชักงง <laughs> ก็คือสะสมตอนนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยสิบเจ็ด รายนะครับ นำเรียนนะครับว่ารถวัคซีนในชุดนี้เราได้มาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก ล้านกว่าๆสองล้านนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ็ดแสนถ้าสองล้านเท่ากับสองเข็มนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่ง หนึ่งเข็มแรกเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งล้านคนตอนนี้เราได้เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันกว่าคนนะครับก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงของการที่ได้รับวัคซีนมานะครับ